มาแม่ป้อน
ดี
อะไรคะ
ดี
ของจีใช่ไหม เหมือนของจีเลย
อืมอืมอืม
อืมไหนหน้าเปรี้ยวทำไง หน้าเปรี้ยว อืม ตาหวาน <laughs> ตาหวานนั่นติดปากแล้วน่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวแม่ป้อนแม่ป้อน เสื้อไอจีเปื้อนแล้วน่ะ
นั้นนั้น
หนักหนักอ่ะ อ่ะ อ่ะน้ำน้ำ
ย่า
ไอจีน้ำน้ำลูก ไปแล้วเด้อ
กดไม่ได้ค่ะ